อย่าเพิ่งรีบฉีดฟิลเลอร์ ถ้ายังไม่รู้ปัญหานี้ ใครที่มีปัญหาเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์ ช่วยคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใน TikTok หมอซีกันนะ เราอายุขึ้นเลข 3 ขึ้นเลข 4 ขึ้นเลข 5 หลายคนจะเห็นใต้ตายิ่งลึก จะเห็นร่องแก้มลึก หลายคนดูโฆษณาเข้าใจว่าการฉีดหน้า ไม่ว่าจะเป็นการฉีดฟิลเลอร์ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดไขมัน ยิ่งฉีดเยอะยิ่งสวย เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าผิวชั้นบนของเราไม่แน่น แล้วเราฉีดฟิลเลอร์ หรือฉีดไขมันกระหน่ำเข้าไปเยอะๆ อาจจะเกิดความไม่เรียบดูเป็นลำนูนๆได้ นี่คือรูปของคนไข้จริงที่อนุญาตครับ เคสนี้อายุ 55 เจอกันวันแรกคนไข้ผิวชั้นบนหย่อนมาก แล้วไปฉีดฟิลเลอร์อย่างเดียว ปรากฏว่ามันดูเป็นลำเป็นก้อนมันดูไม่เรียบ แต่พอได้มาดูแลต่อเนื่องแบบครบวงจร 3 ปีติดครับ เคสนี้คุณหมอในทีมหมอซีนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงครับ เวลาผิวชั้นบนเราเด้ง ใต้ตาจะเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มจะเรียบเนียนขึ้น แล้วถ้าจะฉีดฟิลเลอร์ไม่ต้องฉีดอัดหน้าเยอะๆครับ เคสนี้หมอใช้ฟิลเลอร์เสริมกระดูกบริเวณขอบเบ้าตาแค่ 0.5 ซีซี เสริมกระดูกบริเวณร่องแก้มแค่ 0.5 ซีซี และเสริมกระดูกบริเวณขมับแค่ 0.5 ซีซีใต้ตาเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มเรียบเนียนขึ้น ตาของคนไข้ยกสวยขึ้น ผิวเด้งมาก ถ้าเราดูในโฆษณาไม่มีใครเอาตัวเลขงานวิจัยนี้มาเล่าให้เราฟังครับ เทคโนโลยีที่ดีที่สุดในการซ่อมผิวชั้นบนให้เด้ง คือ Monopolar RF หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว หัวยิง ArBeaute เขากระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บ แล้วเวลาคนไข้ไม่เจ็บก็มาทำต่อเนื่อง นี่คือรูปที่คนไข้หมออนุญาต คนไข้อายุ 38 มีปัญหาตาตก ใต้ตาลึก มีปัญหาร่องแก้ม และมีปัญหาแก้มห้อยครับ เวลาผิวชั้นบนเราเด้ง ตาเราก็จะดูสดใสขึ้น ใต้ตาก็จะเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มก็จะเรียบเนียนขึ้น แล้วถ้าจะฉีดฟิลเลอร์หมอใช้แค่ 0.5 ซีซีบริเวณขอบกระดูกเบ้าตา หมอใช้แค่ 0.5 ซีซีบริเวณร่องฟันเคี้ยว และใช้ 0.5 ซีซีบริเวณขมับ ถ้าอยากจะร้อยไหมหมอใช้ไหมอิตาลีแค่ข้างละเส้น เป็นวัสดุเกรดพิเศษ PCLA อยู่ได้ 1 ปีครึ่ง แล้วถ้าอยากจะยกตาก็สามารถที่จะร้อยยกตาให้ดูสดใสขึ้นได้ หมอซีไม่ยิง ad โฆษณาครับ ไม่จ้างดารา เอาเงินที่ต้องไปจ้างดารา เอาเงินที่ต้องไปโฆษณา มาเพิ่มวงเงินให้คนไข้ได้รักษาเต็มที่ครับ คนไข้หมอจองโควต้า Exclusive Exclusive คนไข้หมอจ่าย 50,000 ได้วงเงินเพิ่มเป็น 80,000 ครับ ประหยัด 40% ปกติ ArBeaute ครั้งละ 50,000 ครับ โควต้า ArBeaute ซ่อมผิวชั้นบนเหลือ 29,000 แต่คนไข้คุณหมอซีไม่ต้องจ่าย 29,000 ครับ เพราะเอา 29,000 ไปตัดจากวงเงิน Exclusive 80,000 เท่ากับประหยัด 40% เหมือนคนไข้จ่ายจริงๆแค่ 15,000 แต่ได้ 600 ช็อตทั่วหน้า เหนียงคางลำคอ ซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งครับ แล้วถ้าอยากฉีดฟิลเลอร์ หมอไม่ใช้ยาหิ้วไม่ใช้ยาปลอม หมอใช้ Belotero ของสวิสครับ งานวิจัย 20 ปี จากซีซีละ 15,000 เหมือนคนไข้หมอจ่ายจริงๆซีซีละ 8,000 กว่าบาท หมอซีได้เป็นตัวแทนของคุณหมอประเทศไทยไปรับรางวัลชนะเลิศเอเชียแปซิฟิกจากบริษัทเมอร์ส มีคุณหมอเกาหลีได้ที่ 2 มีคุณหมอออสเตรเลีย คุณหมอสิงคโปร์ คุณหมอมาเลเซียมาร่วมกันแสดงความยินดีในงานนะครับ ใครที่มีคำถามที่อยากจะถามหมอเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วกด add เพื่อน แล้วฝากคำถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และถ้าใครมีเพื่อนๆที่กำลังจะไปฉีดฟิลเลอร์นะครับ ฝากแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ